สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตามลาวพัฒนา ลาวพัฒนาวันที่ 31 กับเขาตั้งแต่วินคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จับผิดโต เขามาหมด คือว่าลาวพัฒนา รัฐบาลลาวพัฒนาก็ออก 833 303 เลขวินปู่ก็มี 102 บ่แม่น เลขวินก็ 0 1 2 3 4 5 ก็เขาวินนะพี่น้อง 03 จับคู่ก็หลุดไป เลขวิ่งก็หลุดไป วิ่ง 1 วิ่ง 4 หลุดเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่ก็ 04 0 1 4 20 25 31 34 สามตัวก็มี 014 214 สี่ตัวก็มี 20 14 เขาได้แตะวินนะพี่น้องเนาะ เขาได้แตะวิน คือ 03 เขามาสองรอบแล้ววินพี่น้อง บ่ทันแตก ใครอยู่ ยืนวินได้อยู่พี่น้อง กับเบิ่งวินนั่นแหละเนาะพี่น้อง จักกันเนาะ มื้อนี้ก็คือสิ วันที่ 4 นี่ ที่ 3 นี่ก็คือสิแตกดอกที่บัดนี้เนาะ เขาวินมาหลายมื้อแล้วเด้ อันนี้ก็เขามาเบิ่งวันที่ มันจันทร์ที่ 3 เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ สิเป็นตัวใดก็ได้ เขามาเบิ่งมาลุ้นมาเชียร์มาแชร์กันพี่น้อง เป็นตัวใดก็อย่าลืม ขันมักขันชอบกะจัดเด้อพี่น้องเด้อ ขัดกะผ่านไป มักกะจัด ขัดกะผ่านธรรมดา เป็นของคำนวณนะพี่น้องเนาะ มีเข้ามีหลุด มาว่ากันนะ ขอให้พี่น้องมาเบิ่งหลายๆ กะภูมิใจดีใจดอกพี่น้อง บัดนี้มาเบิ่งของวันที่ 3 เด้อพี่น้องเด้อ วันจันทร์ที่ 3 มีตัวใดแน่ เอาเลขเคียง เลขตั้งหลัก เลขวินกันเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมดาก็ต้องลงเลขวินก่อน บนล่างกัน บนล่างเลขวินกันพี่น้อง วินบนล่าง 0 1 2 3 4 5 7 รอบนี้มีเจ็ดเลขด้วยพี่น้องเด้อ วิ่งไปก่อน วิ่ง วิ่ง 7 กับ 4 รูด รูด 7 รูด 4 วิ่ง 7 กับ 4 รูด เลขวินมีเจ็ดโตพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เด้อ งวดนี้ วันที่ 3 นี่มีเจ็ดโต ลางเทื่อก็มีหกโต แล้วแต่สิเข้ามาได้ดอกพี่น้อง ลางเทื่อก็มีหกตัว จับคู่ จับคู่ 13 14 14 2 20 20 20 แล้วก็ 42 42 42 74 74 75 75 สามตัวเลยพี่น้อง 720 274 สี่ตัว 20 74 ไล่ 66 934 934 982 822 38 พี่น้อง บัดนี้สิกลมสิเด่นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งดีๆ แคปหน้าจอ มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ตัวใดมักพี่น้องกะจัดเลย ตัวใดขัดพี่น้องกะผ่าน จัดสิกลมสิเด่นกันแล้ว 13 รอง 14 รอง 20 รอง 42 รอง 74 กลม 75 รอง สามตัวกะ กลมตัวนี้พี่น้อง 274 สี่ตัว 2074 สี่ตัว วินพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันมื้ออื่นวันจันทร์ ลาวพัฒนา มาแล้ว ของดีๆ เขาวินสองรอบแล้วพี่น้อง แถวนี้แตกเนาะพี่น้องเนาะ ตัวใดมักกะจัดโลดเด้อพี่น้องเด้อ ตัวใดขัดกะผ่าน ลาวพัฒนาวันที่ 3 มิถุนายน 2567 เลขเคียง เลขตั้งหลัก เลขวินก็มี 0 1 2 3 4 5 7 เลขวิ่งรูด 7 กับ 4 จับคู่ 13 รอง 14 รอง 20 รอง 42 รอง 74 เด่นกลม กลมอยู่ที่ 74 75 รอง สามตัวกะ 720 รอง 274 กลม สี่ตัวกะ 2074 เอาพี่น้อง แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ ไผเข้ามาแล้วก็ได้เอาไปลุ้นโชคกันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้ ก็อย่าลืมไลค์ ก็อย่าลืมแชร์ต่อบอกหมู่ต่อๆ กันไปเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้ว โชคหมานกันทุกผู้ทุกคน โชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยๆ กันหมดทุกผู้ทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องทุกคนโชคดีโชคดี พ้อกันอีกต่อไปชุดใหม่พุ้นละพี่น้อง ชุดต่อไปพุ้นละ ของวันพุธพุ้นละ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี